สมาชิกทุกท่านครับผม เรากลับมาอีกครั้งกับช่อง kikiX ทู คนเดิมนะครับผมนะ วันนี้เรามารีวิวอัปเดตเกม Anime Vanguard กันนะครับผมนะ ซึ่ง Anime Vanguard ได้ทำการอัปเดตผมเป็นอัปเดตของจูจุสึไคเซ็นนะครับผมนะ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนหาแต่ละอย่างนะครับว่าหาจากไหนและทำยังไงครับผมนะ โอเค ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยผมโอเคแบบรับชมคลิปกันได้เลยครับผมนะไป โอเคนะครับผมนะ สิ่งแรกที่ผมจะหาที่จะบอกนะผมนั่นก็คือ สอนหานิซูคุนะหน่อยครับพี่สอนหานิซูคุนะหน่อยนิซูคุนะหาจากไหนนิซูคุนะนะครับผมนะครับผมหาได้จาก Infinite นะครับผมในด่านชิบูย่านะผมเป็น Infinity นะเออหาได้จากนะครับผมมันจะเป็นบอสซูคุนะนะผมสุกเกิดมานะแล้วเราก็ตีมันหรือจัดการมันนะผมบอสจะ drop มาผมหนึ่งอันนะครับผมนะน่าจะอันละหนึ่งอันนะอันนี้ไม่ชัวร์ว่าได้ได้ได้เท่าไหร่นะแต่มัน drop ประมาณหนึ่งอันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ผมที่มันจะ drop มาให้นะเออที่มันจะ drop มาให้แล้วก็อย่างต่อไปนะผมที่ผมจะสอนหาที่สอนจะสอนนะครับก็คือ หนอนแล้วผมว่า quest นั้นทำยังไงบ้างนะผมซึ่ง quest แรกนะผมที่ผมผ่านที่ผมผ่าน quest แรกนะครับ quest แรกนะผมก็คือเป็น quest ที่ทำให้เราเล่นในด่านนี่คือเล่นด่านสุดท้ายใช่ไหมผมแล้วก็เราไปเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะให้ครบนะผมก็คือเป็นเหมือนเราจะให้ให้ผ่านด่านบอสทุกด่านนะเออก็จะมีเจ้าดราก้อนโจโก โจโกะแล้วก็ มาฮิโตะแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมไม่ชัวร์ว่าเป็นตัวอะไรนะเอออันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ quest แรกนะผมส่วน quest ที่สองนะผมเป็น quest Evo นะครับผมนะก็คือให้เรานั้น Evo ตัวละครในอัปเดตนี้นะผมจะไม่ก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโทโด ยูจิโกโจหรืออะไรพวกนี้นะผมนะก็ ให้ Evo นะผมซึ่งมันจะปลดล็อก quest ที่สองทันทีนะผมนะส่วนไหนเราถามว่า Curse Worm เนี่ยมันได้อะไรเหรอ ส่วนอันนี้อันนี้นะผมมันจะได้เป็นเจ้าตัวโทจินะครับผมอันนี้ไม่ชัวร์นะว่าได้ยังไงแต่แต่น่าจะเป็นตัวโทจินะครับผมที่จะได้มานะผมอันนี้เป็น quest quest ที่ทำตัวโทจินะผมก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมนะผมส่วนตัวละครอื่นๆนั้นหาจากไหนเหรอครับโอเคส่วนที่ยูตัวละครอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปนะผมนะเริ่มจากตัวธรรมดาก่อนเลยนะผมตัวพวกตัวไอ้นี้ผมตัวพวกตัวโทโดอะไรเนี่ยผมนะ ตัวโทโดนะผมนะของอีโวนะอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มจากอะไรนะโจโกะผม นี่ฮะของโจโจโกะผมก็จะเป็น Magma Stone นะผมหาได้จากตรงนี้นะครับผมนะ Act สองก็จะเป็นเนี่ยผมที่ Evo ผมเจ้าโทโดนะครับผมนะ Act สามนะผมก็จะเป็นที่ Evo ผมของเจ้าโจโจโซนะผมนะก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับ Act นะผม ส่วน โกโจ Evo ยังไงใช้ของอะไร Evo ตามมานี้นะผมเดินมานี่นะฮะ มาที่ Cursed Shop นะครับผมนี่โกโจอย่างนี้ผมเนี่ยผมใช้นิ้วสุคุนะครับผมสิบอันแรกเจ้าตัวซิกไอครับ ใช่ครับ แลกเจ้าตัวซิกไอทั้งหมดสองชิ้นนะครับผมนะ แลกสองตัวสองชิ้นแล้วก็ไปอีโวเจ้าโกโจสโตรุได้เลยนะครับผมนะโอเคครับเนี่ยของนิ้วซูนะก็จะมีประโยชน์นะผมแลกชิปตรงนี้ได้แลกดาวเขียวได้แลกอะไรได้แลกที่รีโลได้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะส่วนอันอื่นนะครับผมว่าหายังไงก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออแต่ผมลืมบอกนะผมว่าเจ้ายูจินะครับผมเจ้ายูจินั้นไม่สามารถอีโวได้ครับผมตอนนี้ถ้าอีโวแล้วจะกลายเป็นสุคุนะหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์นะผมเจ้ายูจิก็ต้องรอไว้ก่อนนะครับว่ามันจะอีโวอะไรยังไงนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็คือตามชื่อคลิปเลยว่าสรุปอัปเดตสั้นๆนะครับผมนะใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็บอกมาได้ครับผมส่วนเจ้าเกม Skibidi Tower Defense นั้นผมจะลงพรุ่งนี้นะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีเพียงเท่านี้โอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมโอเคไปแล้วผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผมบ๊ายบาย